เกรกเกนส์รับบทโดยโทมัสแมน เป็นเด็กมปลายที่พยายามอยู่ตรงกลางของทุกกลุ่ม เขาไม่อยากเป็นเพื่อนใครจริงจัง แค่รู้จักทุกคนผิวเผิน เขาบอกว่าชีวิตของเขาเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสมกับทุกคน เขาใช้เวลาว่างทำหนังล้อเลียนภาพยนตร์คลาสสิกกับเอิร์ลเพื่อนที่เขาเรียกแค่ว่า coworker เกรกไม่อยากเรียกว่าเพื่อน เพราะกลัวจะเจ็บถ้ามีวันต้องเสียใครไป วันหนึ่ง แม่ของเกรกบังคับให้เขาไปเยี่ยมเรเชลคุชเนอร์ เด็กสาวที่เพิ่งรู้ว่าเธอเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เกรกกับเรเชลไม่สนิทกันเลย แต่แม่ของพวกเขาเป็นเพื่อนกัน เกรกพยายามปฏิเสธ เขาไม่รู้จะคุยอะไรกับคนใกล้ตาย แต่สุดท้ายก็ต้องยอมไป พอเจอกันครั้งแรกมัน awkward สุดๆ เรเชลพยายามสุภาพ เกรกพยายามทำตัวตลก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ไม่มีใครตั้งใจ เรเชลได้รู้ว่าเกรกกับเอิร์ลทำหนังสั้นกัน หนังที่ล้อเลียนหนังดัง ๆ อย่าง A Clockwork Orange ทู forty-eight พี เอ็ม Cowboy My Dinner with Andre the Giant เรเชลหัวเราะให้กับความงี่เง่าของพวกเขา เกรกเริ่มไปเยี่ยมเธอทุกวัน เรเชลเริ่มกลายเป็นเพื่อนจริง ๆ คนแรกในชีวิตของเขา เพื่อนในโรงเรียนรู้ว่าเรเชลป่วย และขอให้เกรกทำหนังให้เธอ เกรกลังเล เพราะเขาไม่เคยทำหนังจริงจังมาก่อน แต่สุดท้ายก็ตกลงโดยให้เอิร์ลช่วย This isn't a parody. This is about her. พวกเขาเริ่มทำหนังที่ไม่มีโครงเรื่อง ไม่มีสคริปต์ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก เกรกไม่รู้จะถ่ายทอดอะไร เพราะเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าความเจ็บปวดของเรเชลนั้นลึกขนาดไหน เรเชลตัดสินใจหยุดเคมีบำบัด เธอบอกว่าไม่อยากทรมานอีก เกรกโกรธ เศร้า สับสน เขาพยายามโน้มน้าวเธอ แต่เธอยิ้มแล้วบอกว่า It's my choice. เกรกเริ่มหนี หนีจากเรเชล หนีจากการต้องเห็นใครตายต่อหน้า แต่ในใจก็รู้ว่าเขากำลังเสียเพื่อนคนเดียวที่เขายอมให้เข้าใกล้ใจไปแล้ว เกรกทำหนังเสร็จและเอาไปเปิดให้เรเชลดูในโรงพยาบาล หนังเป็นภาพเคลื่อนไหวแปลกๆ ศิลศิลบ้าบ้าบวมบวมๆ แต่ละฉากคือสัญลักษณ์ของเรเชล ภาพวาด เงา กระจก เสียงพากย์น้อย แต่เต็มไปด้วยความรัก เรเชลไม่ได้พูดอะไร เธอดูไปเงียบๆ ด้วยน้ำตา ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็จากไปอย่างสงบ หลังเรเชลเสียชีวิต พ่อแม่เธอให้สมุดเล่มหนึ่งกับเกรก ข้างในคือบันทึกที่เรเชลเขียนถึงเขา เธอบอกว่าเกรกเปลี่ยนชีวิตเธอ ทำให้เธอหัวเราะ และทำให้ช่วงสุดท้ายของชีวิตมีแสงแดด เกรกอ่านบันทึกนั้น และเขาก็เริ่มเขียนเรื่องราวของตัวเองเป็นครั้งแรก เกรกบอกกับเราว่า This isn't a love story. It's a story about love. เขาไม่ได้ตกหลุมรักเรเชลแบบหนังวัยรุ่นทั่วไป แต่เขารักเธอในแบบเพื่อนคนเดียวที่เขายอมเปิดใจให้ และเธอก็รักเขาในแบบที่ไม่ต้องมีคำว่าแฟน